สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับงวดวันที่ 20 พฤศจิกายนเด้อครับพี่น้อง ครับ งวดที่ผ่านมาครับผม 17 พฤศจิกายน ครับเลขพ่อกับ ตัวเด่นหรือว่าตัววิ่งรูดก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะครับผมรวมไปถึงเลข ชุดวินกับเขาเด้อครับพี่น้องครับผม5445ครับผม ครับเลขพ่อเสริฐนี่เผลอบ่ได้ครับพี่น้องเนาะครับตามติดตามต่อให้พี่น้อง FC เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเช่นเคยครับผม ครับ เอาในงวดวันที่ 20 พฤศจิกายนก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อเสริฐครับ
ครับผม
ครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ เขามาห้องบันทึกเสียงแล้วบ่พ่อ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเวลาจะเรียกผมเข้ามา
ครับ เป็นยังไงพออากาศหนาวบ่ครับผม
โอ้ยเย็นจ่อยๆเลย บ่ต้องพูดเลยนะ
<laughs> จะว่าได้ใส่เสื้อกันหนาวพุ่นบ่
โอ้ยใส่เสื้อสามชั้นสี่ชั้นพุ่นแล้ว
ครับ
จะมันยังหนาวอยู่
ครับผม หนาวคักอีหลีครับผม
เด็กๆนี่ยังเย็นจ่อยๆพุ่นแล้ว
ครับ เด็กๆนะพ่อเนาะ
แม่นตีหนึ่งตีสองนี่เวลาตะเวนเองเว้ยน้ำหมอกก็ลงมานี่โอ้ยมื้อนั้นลมๆเองเย็นจ่อยๆเองว่ะ
โอ้ตีหนึ่งตีสองไปอีก
เอาก็ไปขึ้นละสามรอบสี่รอบก็ไปแล้ว
ครับผม
ตามแนวทางต่อ
ครับ ก็สุดยอดคือเก่า
แนวทางลาวพัฒนา
ครับผม
วันที่20เดือน11ปี66
ครับ
วิ่งเด่น7
วิ่งเด่น7
รอง0
รอง0
กัน5
กัน5ครับผม
วิ่งลูด5กับ6
วิ่งลูด5กับ6
หลักหน่วยบนล่าง
ครับผม
51 70
ห น่วยบนล่าง5170
ชุดวิน
ครับผมชุดวิน
504
504
1678
1678
บัดที่นี่ก็ชุด3ตัว
ชุด3ตัวครับผม
141
141
410
410
855
855
สามตัวนี้ชุดเน้น
ครับผม
ชุดสำรอง767
767
965
965
077
077ครับผม
สองตัวบน
สองตัวบนครับผม
05
05
15
15
25
25
35
35ครับผม
60
60
77
77
อันนี้ตัวสำรองบัดที่นี่ตัวเน้น
ครับผม
55
55
41
41
45
45
70
70
สองตัวชิงๆก็คือ55กับ70
ครับผม
จับคู่ล่าง
จับคู่ล่าง
03
03
04
04
11
11
63
63
59
59
อันนี้ตัวสำรอง
ครับ
ชุดตัวเน้น33
33ครับผม
10
10
49
49
89
89
ไอ้สองตัวเน้นๆก็คือ33กับ10
33กับ10ครับผม
ตัวเน้นๆมัน
ครับพ่อ
เด่นรองกันก็ได้แล้วเนาะ
ครับผม
เด่นรองกันได้แล้ววิ่งรูดได้แล้ว ชุดหลักหน่วยได้แล้วชุดวินเรียบร้อยก็คือตัวเน้นๆก็คือที่พ่อเสริมเน้นให้นั่นแหละก็คือ
ครับผม
บน55ก็ไอ้ยังบน
บน 55 55กับ70ครับผม
5 70 ล่าง33กับ10โอเค
ครับ
ถ้าไม่อยากประมาทหรือว่าถ้าอยากเป็นจริงๆก็เอาที่พ่อเตือนพ่อนั่นแหละเอาย่างละสองหางน่ะจริงๆน่ะถ้าบ่ประมาทก็คือรูดเอา
ครับผม
รูดบ่รูดดอกรูดหน้าก็รูดอ่ะ
เลขไอ้สุดวินนี่เข้าดีเนาะพ่อเนาะ
รูด แม่นชุดที่เขาดีไอ้พวกอื่นเพราะแต่กันมีความมั่นใจว่า5ตัวมีโอกาสมา3ตัวเพราะว่าพ่อเตือนจับล็อกลงไปไหนแล้ว
ครับ
ถ้ามันมาตามเป้าที่ลงไปเนี่ยถ้าบ่เบิ้ลนะถ้าบ่เบิ้ลนี่มีโอกาส
ครับผม
อยากแต่มันมาเบิ้ลถ้ามาเบิ้ลแล้วมันบ่นั่น
ถ้าไม่เบิ้ล
มันจะบ่ถึงล็อกมัน
ครับ
เอาไอ้ FC เพิ่นโชคมัน
ครับผม
ในภาครัฐบาลไทยต่อได้บ่
ครับพ่อครับผม ครับเดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยเด้อครับพี่น้อง
โอเคโอเค
ครับ
เอาเล่าไป จริงๆซะก่อน
ครับผม
อื่นก็ได้รุ่น
ครับ เอาเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยก็ขอบคุณพ่อเสริฐเด้อครับพ่อ
ครับผมครับผมสุขมาด้วย
ครับเดี๋ยวต่อรัฐบาลไทย ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลขพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะเผลอบ่ได้เด้อครับผมเผลอบ่ได้ ครับโดยเฉพาะเลข เด่นหรือว่าเลขวิ่งรูดครับผมรวมไปถึงเลข วินครับพี่น้องเนาะเลขวินครับ งวดนี้พอเด่น7ล่อง0กัน5ครับผม วิ่งรูด5กับ6ครับหน่วยบนล่าง5170ครับผม ชุดวินนี่ครับพี่น้องเนาะที่ นำเชียร์พารวยก็บอกอยู่ว่าลองไปประกบตัววินเบิ่งเทียบใส่กับแม่มารีชัดเบิ่งด้วยครับพี่น้องเนาะครับเพื่อว่า เลข มาทางเดียวกันหรือว่าจับคู่กันได้เด้อครับผม ครับแม่มารีชัดเพิ่นได้วินตัวใดครับพี่น้องเนาะเทียบใส่กับพ่อเสริฐครับผม พ่อเสริฐเพิ่นมี5041678ครับผม5041678ครับ วิน7ตัว หรือว่าพี่น้อง FC จะวิน5ตัวก็50416ครับผม ปฏิมาเลข3ตัวเด้อครับพี่น้อง3ตัวมี ตัวเน้นๆครับพี่น้องเนาะ141 410 855ครับผม แล้วก็มา2ตัวบนเน้นๆก็สิมี55 41 45และ70ครับ แล้วก็เลขล่างครับผม33 10 49และ89ครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ 20 พฤศจิกายน 66 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ